เรื่องซีเกมใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ราชมังคลาก่อน
ก็กระทบยังไงก็คือ แว็บแรกน่าจะเป็นแว็บแรกที่เราก็รู้สึก ตกใจว่ามันเฮ้ยยังไงแล้วเราก็ตามที่เขียนไปว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันเหมือนแบบมันไม่ใช่สิ่งที่มันควรจะเป็นแล้วด้วยความสามารถของเราเราแบบ ด้วยเทคนิคอะมันไม่ควรเกิดสิ่งนี้ขึ้นแล้วก็ถ้าเราใช้ความสามารถเราจริงๆมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
พี่วีเสียใจ
แว็บแรกเสียใจเสียใจมากค่ะแต่ว่าแว็บที่2ต่อมาก็แบบก็มานั่งคิดว่าแบบโอเคมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็ มันเกิดไปแล้วเราทำอะไรได้บ้างแล้วเราโฟกัสอะไรดีแล้วยิ่งเราเห็นว่าแบบคนทุกคนออกมา support เรามากๆเลยเราเลยรู้สึกว่าเรา grateful มากๆเรารู้สึกเราขอบคุณทุกๆคนทุกกำลังใจมากๆแล้วเราก็เลยข้ามสิ่งที่เกิดขึ้นไปเลยเพื่อโฟกัสสิ่งที่ดีดีกว่า
ตอนนั้นวีรู้มันเกิดข้อผิดพลาดตอนไหนตอนร้องหรือว่าตอนลงมาแล้วหรือว่า
ค่ะ ตอนลงมาแล้วค่ะตอนลงมาแล้วคือบนเวทีก็คือมั่นมากว่า
เออ
เออ
ฉันว่าฉัน sync เนียนมาก
performance อ่ะ
เออ
<laughs> แต่นึกออกปะว่าแบบพอเป็นศิลปินเราแบบการ sync มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะมายอมรับเท่าไหร่แต่ว่าพอมันเกิดสิ่งนี้ขึ้นเราก็รู้สึกเราอยากปกป้องตัวเองว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ตอนอยู่บนเวทีอะเราก็ได้ยินแต่เสียงที่มันเป็นแบบที่มันอัดมาแล้วเป็นดนตรีกับเสียงที่อัดมาแล้วแล้วเราก็ไม่ได้ยินเสียงตัวเองสดเลยแล้วในราชมังก็ไม่ได้เปิดเสียงสดออกไปเลยซึ่งเราก็เลยคิดว่าอ้าวก็ sync อยู่แล้วเราก็ร้อง sync ไปสิเราไม่ได้ตั้งใจร้องด้วยเราก็แบบบอๆแบ๊ๆเอาแค่งับคำตรงพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อืม
แล้วพอลงมาปุ๊บถึงแบบเอ้ยไหนมาย้อนดูว่าเป็นยังไงบ้างถึงได้ยินว่าอ๋อเขาเปิดไมค์สำหรับ live stream เท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เลยตกใจค่ะ
อืม อืม
แล้วพอลงเวทีเสร็จทางทีมงานได้มีการ take action ตอนนั้นเลยไหมคะว่ามันเกิดข้อผิดพลาดแบบนี้อะไรเงี้ย
ชี้แจงเพิ่มเติม
เป็นเราเช็คเจอเองค่ะเราเปิดเองเจอเองแล้วก็เลยก็สุดท้ายก็คือให้ทางผู้ใหญ่เขาคุยกันแหละว่าแบบเออแบบแก้ไขปัญหายังไงได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ได้มีการขอโทษทางพี่วิทย์เข้ามาไหมคะ
ขอโทษเขาขอโทษเข้ามาค่ะแล้วเราก็เข้าใจเขานะวีว่าแบบมันไม่มีใครอยากให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นหรอกค่ะ
อย่างในมุมตอนที่ sync นี่คือมันเป็นการที่ตกลงมาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่า มันจะเป็นยังไงหรือว่ายังไง
ใช่เพราะว่ามันเป็นงานใหญ่แล้วเขาก็รู้สึกว่าเพื่อความแบบชัวร์สุดเขาด้วยเทคนิคหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมัน
อ่า แล้วมันสดด้วยมันก็เลยต้องแบบว่า
เขาก็เลย ขอความร่วมมือ sync อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ดู วีดูดิ่งมากกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ไม่นะดูดิ่งมากเลยเหรอตรงไหน
ไม่ถึงว่าพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วมันรู้สึกว่า
เพราะว่าเราตั้งใจจะร้องสดอยู่แล้วแต่สุดท้ายมันก็เป็น
เออ
ค่ะ
sync แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นโดยที่เสียงเราไม่พร้อมอย่างเงี้ย
คือ วีว่ามันเป็น react แรกเราโกรธตัวเองมากกว่า react แรกเราโกรธตัวเองว่าแบบทำไมเราแบบไม่
ค่ะ
fight ให้ร้องสดไปเลยอย่างน้อยถ้ามันออกมาไม่ดีอ่ะมันก็เป็นความสามารถของเราอันนี้คือ
อืม
อ่า
เราไม่ได้เราเหมือนมันไม่ใช่ plan ของเราตั้งแต่แรกแล้วพอสุดท้ายเราแบบว่าด้วย condition ใดๆเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ ให้เกียรติเราก็รู้สึกว่าโอเคมันเป็นไปตามนี้เราก็ยอม sync อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
เขาได้ชี้แจงไหมคะว่ามันผิดพลาดในขั้นตอนไหนถึงได้แบบปล่อยไมค์เราออกไป
เขาได้ชี้แจงค่ะ
เพราะว่าไงคะหรือว่า
ไม่เป็นไรหนูว่าข้ามไปเลยสำหรับหนูนะหนูรู้สึกว่า
สามารถ
หนูไม่ได้รู้สึกว่าอยากมาแบบ
หาคนผิด
มาหาคนผิดแล้วใช่เราว่าเราข้ามไปเลยดีกว่าเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดไปแล้วแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเรื่องหลังบ้านก็ให้หลังบ้านเขาคุยกันไปส่วนเราเรารู้สึกว่าเรากลับมาโฟกัสตัวเองโฟกัสจิตใจเราดีกว่าแล้วเราก็งงมากว่า เออ strong เหมือนกันเนาะ
อ่า
<chuckles> แบบก็เซอร์ไพรส์ตัวเองว่าเออ strong เหมือนกันเนาะวันต่อมาเล่นมุกได้ละอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยโอเคแล้วก็เรารู้สึกว่าเรากลับมาดูแลตัวเองดีกว่าแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆเลยเพราะทุกคนแบบ วงการเพลงทั้งวงการเพลงแบบ
เออ
ลุกขึ้นมา protect เราอะ
ใช่เพราะในมุมด้านลบน้อยกว่าในมุมที่คนให้กำลังใจเราดูแบบว่าเข้าใจวีเข้าใจในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
คือ วีว่าเหมือนสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะมันเหมือนแบบมันเกิดไปแล้วแน่ๆแหละแล้วอยู่ที่เราเลยว่าเราจะมองฝั่งไหนถ้าเราไปมองแต่ตรงนั้นอะวีว่าวีก็คง hurt หนักมากเหมือนกันแล้ววีก็เลยรู้สึกว่า เพื่อ save ตัวเองมั้งแล้ววีก็ข้ามแล้ววีก็มองสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นดีกว่าวีรู้สึกว่าวีได้รับความรักได้รับกำลังใจจากแบบทุกๆคนเยอะมากๆๆๆๆเลยค่ะ
อย่างเก้าเองก็ action ไวเหมือนกัน
ค่ะเขารู้เรื่องเร็วไงเราก็แบบ เล่าเลยอะไรเงี้ย
อ๋อเขาดูถ่ายทอดแบบนี้เหรอ
เราก็โทรเล่าเลยเกิดสิ่งนี้ใช่ค่ะเออ
เออเออ อันนี้มีร้องไห้มาสำหรับวี
มีร้องมันเป็นไปไม่ได้ไม่ร้องไห้อะเธอแบบเป็นนักร้องเห็นสิ่งนั้นก็
เออเออ เพราะเราเป็นน้องประกวดด้วยเราร้องสดมาตลอด
มันก็เออแล้วมันก็ขนลุกนิดนึงแบบว่าพอเห็นสิ่งเนี้ยแต่วีว่าแบบ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ใครอยากให้เกิดขึ้นวีว่าทางแบบทางคนจัดเองเขาก็ไม่ได้อยากแบบให้มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นค่ะ
ในมุมของที่เราเป็นนักร้องต่อจากนี้ถ้ามันมีงานอย่างนี้หรือว่ามันต้องเกิดการอย่างนี้มันจะมีวิธีรับมือยังไงในมุมที่เราเป็นนักร้องมืออาชีพ
ก็
อ่ะนักร้องอาชีพ
ถ้าวีว่ามันก็เหมือนเป็นวีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันเป็นเหมือนไม่ใช่แค่บทเรียนให้กับวีด้วยนะวีรู้สึกเป็นบทเรียนให้กับแบบทุกๆคนในสายงานอาชีพนี้เลยแล้วก็วีว่ามันเป็นการแบบเรียนรู้อะสำหรับวีในอนาคตวีรู้เลยว่าในครั้งเนี้ยวีไปอะวีไปในฐานะ guest เพราะว่าทีมที่เป็นก็ไม่ใช่ทีมวีทั้งหมดแบบทีมวีวีมีประกบแค่วีคนเดียวที่เหลือมันไม่ใช่ทีมของเราเลยอนาคตเราก็เลยรู้แล้วว่าแม้ว่าเราจะไปเป็นแค่ guest หรืออะไรเราก็คงเอาทีมเราไปให้หมดเพื่อชัวร์ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับมุมมองหนึ่งบางคนที่เราเป็นศิลปินเต็มที่กับงาน แต่ว่าบางคนอาจจะมองว่าโอ๊ยมันเยอะไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนี่คือเหตุผลหนึ่งใช่ไหมครับเพื่อป้องกันความผิดพลาด
ค่ะ อันนี้วีไม่รู้เหมือนกันอันนี้เป็นความคิดใหม่ที่รู้สึกว่าแบบ save ตัวเองแล้วเราก็แวบแรกเราก็รู้สึกว่ามันเป็นการแบบเราก็เกรงใจเขาอะเนาะเราก็รู้สึกว่าโอเคเราก็อยู่ในส่วนของเราแต่ครั้งนี้วีว่ามันก็เป็น learning curve แหละว่าแบบโอเคเราอาจจะต้องมีคนที่นั่งในตำแหน่งไหนบ้างสำหรับเราไม่ได้แบบว่าจะแบบไปเยอะหรือไปเกะกะหรืออะไรอย่างนั้นแต่แค่เพื่อ save ตัวเราเองแล้วก็สำหรับคนอื่นๆวีก็ไม่รู้เหมือนกันว่า บทเรียนมันจะเป็นยังไงบ้างแต่สำหรับวีวีคืออันนี้แล้วก็รู้สึกว่า เสียดายไม่เชื่อสัญชาตญาณตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ตอนนี้ความรู้สึกกลับมาเต็มที่หรือยังคะ100%หรือยัง
กลับมาก็แข็งแรงคิดว่าแข็งแรงมากคือแข็งแรงตั้งแต่แรกด้วยแล้ววีก็เลยรู้สึกว่า วีว่าลึกๆแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็มีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นอยู่แล้วก็ เราก็ grateful กับกำลังใจทุกๆคนมากๆแล้วก็ รู้สึกขอบคุณตัวเองอะที่แบบว่าเธอเก่งมากเธอร้องไห้ไปแบบกี่ทีเองอะแบบนึกออกเปล่าก็รู้สึกโอเค
คำถามสุดท้ายค่ะที่มีคอมเมนต์ที่แบบ
ที่บอกว่าแคปแล้วแคป
อ๋อคอมเมนต์ใช่ไหม
คอมเมนต์อันนี้หยาบคายมาก
แล้ว
คอมเมนต์หยาบคายหยาบคายค่ะใช่
ฟ้อง
เตรียมจัดการ
เราก็เลยบอกว่าเรา
ไหมคะ
cap อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ฟ้องไหม
รอดูแล้วกันค่ะ
เอ้ยหมายสารถึงหน้าบ้านเลย
เข้ารอบเยอะไหม
ไม่รู้ คะ
เข้ารอบเยอะไหม
ก็รอดูกันค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ